ราชาขี้แอ็คตบสั่งสอนสายซ้ำศพ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ก็ล่าสุดผมไปเจอตัวตึงลูกแคนดังนะครับ เขาเป็นลูกแคนเลเวลหกนะครับ ลูกแคนที่เขาอยู่อ่ะเขามีลูกแคนรวมๆกันห้าสิบคนเลยนะ คือเต็มจำนวนเลยอ่ะเออ ก็ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆเห็นว่าสกอร์ผมนำเขาไปก่อน สองศูนย์ ไอเกมที่สองผมเห็นแล้วว่าไอ้นี่มันยังไงมันต้องเกรียนผมแน่ๆ ยังไงมันก็ต้อง ซ้ำศพผมแน่ๆ เพราะผมเห็นมันส่งสติกเกอร์มาเกมที่สองนะครับอ่ะดูเกมนี้ก่อนเป็นเกมที่เขาฆ่าผมได้นะครับ อืม แล้วเขาก็ดูเอา เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาปืนลั่นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีช็อตที่จบเกมที่ผมเชิญเขาเข้าตี้อยู่ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู clan ที่ก็อยู่แล้วก็ UID ของเขากันชัดๆก่อนนะครับ อืม ก็ตอนจบเกมผมก็ให้ชื่อช่อง YouTube กับผมไปแล้ว พอเขารู้ว่าเราทำคลิปเขาไม่กล้าเปิดไมค์คุยกับเราต่อเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับ เขาไม่ใช่ผู้ชายนะ ที่เขาตั้งไข่เจียวเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ เป็น อี พี ที่สองที่เราสุ่มเจอสายซ้ำศพที่เป็นผู้หญิงนะครับ นี่จะเป็น clan ที่เขาอยู่ไอ้นี่หัวหน้า clan เขานะ ใครรู้จักหัวหน้า clan เขาก็ให้มาดูสภาพลูก clan เขาก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นชื่อในเกมของเขาไอ้คนที่มันซ้ำศพเราเมื่อกี้นะครับ ก็เกมนี้ผมเอาชนะเขา ห้าสอง นะครับ อืม ชนะแบบขาดลอยนะครับ อืม ผมอ่อนดูเชิงเข้าไปเกมนึงนะครับ พอหลังจากที่ผมเอาจริงเขาก็ฟลุกยิงเข้าหัวผมเกมที่สองเกมนั้นเกมเดียวนะครับ อืม สุดท้ายเขาก็แพ้เรา ห้าสอง นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูช็อตจบเกมนะครับ ที่ผมเปิดไมค์ถามเขาว่าซ้ำศพผมเพื่ออะไร เขาบอกว่าปืนลั่น อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังช็อตนี้หน่อยละกันนะครับ เป็นยังไงไอ้ไข่ ฮะ สภาพเป็นยังไง ฮัลโหล
ตัว
สภาพเป็นยังไงครับ มาซ้ำศพพี่อ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ซ้ำศพ
ฆ่าไปก่อนไอ้วอมือไหน
ซ้ำศพที่ที่มาซ้ำศพพี่นี่คืออะไรอืม
ไม่ปืนมันลั่นไงลุงต้องเข้าใจหน่อย
แน่ใจเหรอไอ้ไข่ ก็นั่นแหละเพื่อนๆก็คงได้ยินกันไปแล้วเนาะ เออ ว่าเขาบอกเราว่าปืนเขาลั่น แล้วเพื่อนดู มันไม่ใช่ลั่นหรอก มัน มันเขาเรียกอะไรนะ มันจงใจซ้ำเลยแหละ เออ นี่อ่ะดูหลังจากนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ผมแค่ทำให้เขาเช็คสภาพตัวเขาหน่อย หลังจากที่มาซ้ำศพราชาขี้แฮก สภาพเป็นยังไง เพื่อนๆคงเห็นนะช็อตเมื่อกี้ นอนอยู่ใต้ตีนนะครับ <laughs> อ่ะดูกันต่อนะครับ อืม เขาก็ได้แค่สองเกมเท่านั้นนะครับ นี่ อ่ะดู ดูกันชัดๆนะครับ อืม ดูสภาพนะครับ ลูกแคนใครผมไม่รู้นะ เออ ดูเอา แน่ผมนี่อย่างชอบ เครื่องจริงไอ้สองเกมก่อนหน้า ถ้าผมเกรียนเขาก่อนผมจะไม่พูดนะ แต่นี่คือผมฆ่าเขาได้ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลย และคือการดูอะไร คืออะไรก่อน อยู่ดีๆมาซ้ำศพ ทั้งๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เออเฮีย ไอ้พวกนี้มันต้องโดนตบสั่งสอนนะ มันเล่นดีๆไม่ค่อยเป็นนะครับ ดูช็อตสุดท้ายครับ เลือดผมยังเต็มหลอดอยู่เลย ดูเอาสภาพ ก็ตามที่เห็นเลยเพื่อนๆดูเอา มาซ้ำศพราชาขี้แอ็คสภาพก็ นอนอยู่ใต้ตีนราชาขี้แอ็คตาม step นะครับนี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูว่าเขาจะกล้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่าเจ้าตัวนะ แต่ผมดูจากทรงไม่กล้าหรอกเพราะว่าพอเขารู้ว่าผมพอผมบอกชื่อช่องเขาไปปุ๊บพอเขารู้ว่าผมทำคลิปเขาก็ไม่เปิดไมค์คุยกับผมต่อเลยนะเออ ก็นั่นแหละครับตามสภาพเลยเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับก็สวัสดีนะครับหนูๆน้องๆชาว Free Fire กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับช่องราชาขี้แอ็คกันอีกเหมือนเดิมนะครับอืม ก็ปีใหม่แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วกันสำหรับใครหลายๆคนเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มทำนะครับหลังจากปีใหม่ผมหยุดยาวผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยแม้แต่เก็บภารกิจเก็บขั้นผมแทบจะไม่ได้เก็บผมซื้อเอานะครับอืม ก็ คลิปนี้ล่าสุดนี้ผมไปเจอตัวตึงลูกแคนดังครับเขาอยู่แคนเอ่อเลเวลหกลูกแคนเขาคือเต็มจำนวนเลยนะเขามีลูกแคนห้าสิบคนเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นคนดังหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆเขาฆ่าผมได้ปุ๊บ เขาเปิดประเด็นซ้ำศพผมมาเพื่อนๆเออ แต่คือพอจบเกมเขาบอกผมว่าปืนเขาลั่นนะครับ ก็ แจ้งข่าวเลยแล้วกันหลังจากนี้นะครับปีใหม่แล้วผมก็จะเปลี่ยนแนวทำคลิปให้มันเข้มข้นมากกว่าปีที่แล้วนะครับคือปีเนี้ยผมจะคัดเฉพาะตัวตึงๆที่แบบ กรณีที่แบบเราเจอพวกเกรียนแล้วเราเรา add เข้าไปหาเขาแล้วเขากล้ารับ add เราแล้วเชิญเข้าตี้มาแล้วเขากล้าเข้าตี้ผมมาเนี่ย เนี่ยผมจะเอากรณีแบบเนี้ยลง คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือผมจะคัดเฉพาะตัวตึงๆต่อให้เขาไม่รับ add เราผมก็จะเอาลงนะครับอืมตัวตึงๆแคนดังๆนะครับอืมประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นจนจบเกมผมจะให้เพื่อนดูด้วยไอ้สองเกมแรกที่เห็นสกอร์ผมนำเขาไปก่อน สองศูนย์ เนี่ย ผมให้เพื่อนดูว่าผมไม่ได้ทำอะไรเขาทั้งสิ้นและผมก็ไม่รู้ว่าที่มันซ้ำศพผมมันซ้ำศพเพื่ออะไรนะครับอืมช็อตแรกเกมแรกที่ผมฆ่าเขาได้เห็นไหมเพื่อนๆผมยิงเขาตายเสร็จปุ๊บผมก็ยืนนิ่งนะครับนิ่งเลยแม้จะกระดิกตัวเพื่อนๆก็คงเห็นไม่ได้กระดิกเลยนะครับอืม คงเห็นกันแล้วเนาะเออหลักฐานผมมีให้ดูว่าผมไม่ได้ทำอะไรเขาทั้งสิ้นนะครับอืมเดี๋ยวอย่ามาหาว่าผมเอ้ยไปเกรียนเขาหรือเปล่าไปเต้นใส่เขาหรือเปล่าอ่ะมีคลิปเต็มให้ดูครับอืมมีคลิปเต็มให้ดู อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกเกมนึงนะครับคือจริงๆผมอ่อนให้เขาตั้งแต่ต้นเกมแล้วแหละเพื่อนก็คงเห็นนะครับผมเห็นแล้วผม mark อยู่เห็นปะผมเห็นแล้วมันอยู่ตรงนู้น ผมก็คือพูดง่ายๆผมไม่ได้ตั้งใจเล่นอะไรมากมายต้นเกมแต่ผมก็ฆ่าเขาได้แบบสบายๆดูเอานี่เห็นปะ ผมยืนยิงแรกตรงๆซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย งั้นมาดูไม่ได้ทำอะไรนะเออแล้วเพื่อนเห็นปะช็อตเมื่อกี้ เขาส่งสติกเกอร์มานะไอ้สติกเกอร์รูปใส่แว่นอ่ะ คือถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยไอ้พวกที่ส่งสติกเกอร์นี่มาหลังจากที่มันโดนเราฆ่า มันเป็นเด็กเกรียน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมันเป็นเด็กเกรียนส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยนะครับถามว่าผมเจอไหม นานๆกว่าจะเจอไอ้พวกที่แบบประเภทที่แบบส่งสติกเกอร์นี่มาแล้วไม่เกรียนอ่ะอืมส่วนน้อยเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเกมนี้เป็นเกมที่ผมอ่อนดูเชิงเขานะครับเพื่อนๆดู เห็นปะยืนแรกนิ่งๆเลย เห็นปะ นี่แล้วเขาก็ยิงผมตายเห็นปะ เห็นไหม ซ้ำศพผมเลยนะเออเห็นไหมเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวมาดูเกมนี้อีกเกมนึงเกมนี้ผมตอนตอนแรกอ่ะผมจะฆ่ามันแล้วแหละแต่เหมือนมันฟลุกยิงเข้าหัวผมเว้ยเพื่อนๆเออมันฟลุกยิงเข้าหัวผมเกมเดียวนะครับ แต่เกมนี้เขาไม่ได้ซ้ำศพนะแต่ผมรู้แหละมันซ้ำศพผมไม่ได้เพราะว่ามันตั้งไอ้วอลปิดตัวเองอยู่นะครับเพื่อนดูช็อตนี้นะครับ เห็นปะ แล้วมันตั้งไอ้วอลปิดเพื่อนๆเห็นปะ แต่เขาไม่ได้ซ้ำศพนะเพราะมันซ้ำศพไม่ได้เพราะมันตั้งไอ้วอลปิดอยู่แต่เขาก็แอคท่าทางอ่ะ ท่าปักธงแคนมานะครับอืม เขาก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆได้ไปแค่สองเกมหลังจากนี้ผมก็พลิกเกมมาชนะ ห้าสอง นะครับเดี๋ยวเพื่อนมาจับตาดูหลังจากนี้กันให้ดีๆนะครับมันจะมีช็อตเด็ดๆไฮไลท์ให้เพื่อนได้ดูแน่นอนมีช็อตไฮไลท์ให้เพื่อนได้ดูแน่นอนนะครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรมากมายนะผมแค่ทำให้เขาเช็คสภาพตัวเขาหน่อยว่าหลังจากที่มาซ้ำศพราชาขี้แอ็คเนี่ยสภาพเขาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาจับตาดูหลังจากนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะนี่จะเป็นช็อตแรกนะเพื่อนๆดูนะครับนี่ ดูสภาพนะครับดูสภาพเลยเพื่อนๆลูก clan ใครดูเอานะครับ ผมนี่อย่างชอบไอ้พวกนี้ ไอ้พวกทำให้วงการเกมมันดูไม่น่าเล่นเนี่ย ต้องเจอราชาขี้แอคตบสั่งสอนนะพวกนี้ เนี่ยถ้าเราเจอไอ้พวกนี้ในโหมดทั่วไปเนี่ยที่เราเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะเออเล่นแบบหนึ่งหนึ่งเล่นแบบโซโล่อ่ะแล้วไปเจอแล้วมันฆ่าเราได้มันซ้ำศพมันดูน่าเบื่อนะเออนี่ เราต้องให้มันดูสภาพมันเพื่อนๆอืมให้มันดูสภาพมันแค่นี้พอนะครับ อ่ะดูกันต่อนะครับดูกันต่อ มาดูเกมสุดท้ายนะครับเกมสุดท้ายเขาแทบจะไม่ได้ยิงผมเลยเขาตายแล้วนะเพราะมันโดนผมโยนระเบิดตัดเพราะเหมือนผมดูแล้วมันน่าจะหัวร้อนหนักนะครับเพราะว่ามันยิงวิ่งมาชาร์จเลยปกติมันจะไม่วิ่งมาชาร์จแบบนี้อันนี้เขาวิ่งมาชาร์จเลยแต่ผมก็ง้างระเบิดไว้รอแล้วนะครับสเต็ปราชาขี้แอคนะครับอืมอ่าเดี๋ยวมาจับตาดูนะครับเขาจะตายโดยที่ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับอ่าเพื่อนดูนะครับจับตาดูนะเรียบร้อย อ่ะดูสภาพ ดูสภาพเอานะครับลูก clan ใครไม่รู้เขาอยู่ลูก clan เลเวลหกและ clan ที่เขาอยู่เขามีลูก clan ห้าสิบคนคือเต็มเต็มจำนวนละเออ ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อเป็น อี พี แรกเลยที่เจอลูก clan ที่แบบมีลูกที่มีแบบผู้คนอยู่ใน clan ห้าสิบคนนะครับ อ่ะนี่เห็นป่ะผม add เข้าไปตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไม่กล้ารับ add นะแต่เขากล้ารับ add อย่างเป็นผู้หญิงด้วยนะครับแม่ ไม่อยากจะเชื่อตั้งชื่อไข่เจียวผมก็เรียกไอ้ไข่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูช็อตจบเกมที่ผมเชิญเขาเข้าตี้นะครับ แล้วเข้ามานะครับเข้ามาปุ๊บผมก็ไปส่อง ไอ ดี เขาก่อนกลัวเขาจะลบเพื่อนผมทิ้งนะครับเพราะส่วนมากไอ้พวกเกรียนถ้ามันไปส่อง ไอ ดี ผมมันเห็น ไอ ดี ผมตึงบางทีมันลบเพื่อนผมไปนะครับนี่อันนี้ผมก็แคปภาพไว้นะครับ เพื่อจะซูม UID ให้เพื่อนได้ดูกันแบบชัดๆเหมือนต้นคลิปเนาะนี่ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังช็อตตอนที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขาเลยแล้วกัน เป็นยังไงไอ้ไข่ ฮะสภาพเป็นยังไงฮัลโหล
ตัว
สภาพเป็นยังไงครับมาซ้ำศพพี่อ่ะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ ซ้ำศพ
ข้ามไปก่อนไอ้วอร์มมือ
ซ้ำศพที่ที่มาซ้ำศพพี่นี่คืออะไรอืม
ไหน ไม่ปืนมันลั่นไงลุงต้องเข้าใจหน่อย
แน่ใจเหรอไอ้ไข่
ใช่
กูว่า
ปืนมันลั่น
กูว่าไอ้ไข่ไม่ได้ปืนลั่นหรอกมันมันเป็นมันเป็นเออเขาเรียกอะไรนะประเภทนี้เขาเรียกโชว์โง่อ่ะจริงๆเขาเรียกโชว์โง่เขาไม่ได้เรียกโชว์ตึงนะไอ้แบบเนี้ย
ใครโชว์ไม่มี
เออ ไม่รู้นะไม่รู้ใครโชว์โง่อ่ะเออ
ใครมี
คราวหลังจะสอนนะไอ้ไข่นะจะสอนนะไม่ไม่ต้องทำตัวอย่างนี้มันดูแล้วมันมันน่าสมเพช เล่นดีๆเหมือนคนอื่นใครเขา เข้าใจป่ะ เออถ้าถ้าสมมติพี่ พี่ไปเกรียนไปเต้นใส่ไปซ้ำศพก่อนเลยนี่พี่จะไม่พูดไอ้นี่สองเกมแรกที่พี่ฆ่าได้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย และคืออะไรมาซ้ำศพพี่โอ้โห เดี๋ยวจะให้ชื่อช่อง YouTube ไปนะเดี๋ยวมารอดูคลิปตัวเองด้วยเดี๋ยวลงให้วันนี้เลยคลิปนี้ ช่องพี่ก็ทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับตบสั่งสอนสายซ้ำศพนะ โอ้โหกูว่าแล้วยังไงก็เน็ตไม่ดีเพราะแต่ว่าเล่นทำไมมันกระตุกกระตัก ตายแล้ว ลูกแคนเออเอาเรื่องอยู่นะแคนที่อยู่อะ แต่ไม่น่าทำตัวอย่างนี้เลย จริง ในชื่อช่องพี่นะชื่อช่อง YouTube เดี๋ยวไปรอดูคลิปสภาพตัวเองด้วยที่มาซ้ำศพพี่อ่ะ แม่ไม่อยากจะเชื่อ เนี่ยที่พิมพ์ให้ช่อง YouTube นะฮัลโหล ส่วนมากเจอแต่ผู้ชายที่เป็นสายซ้ำศพอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองมั้งที่เจอผู้หญิงเป็นสายซ้ำศพโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย อ้าวเงียบทำไมฮัลโหล รู้รู้ว่าพี่ทำคลิปแล้วเงียบเลยเหรอ ชื่อช่องพี่ให้ไปแล้วนะเดี๋ยวมารอดูคลิปด้วย <laughs> น่าขำไอ้พวกนี้ ก็นั่นแหละครับผมก็บอกชื่อช่องเข้าไปพอเขารู้ว่าเราทำคลิปมีช่องเขาก็ เพื่อนๆก็เห็นเนาะเงียบไปเลยนะครับเงียบไปเลย แคนเขาก็เลเวลหกมีคนห้าสิบคนเลยนะเออเอาเรื่อง แม่ แต่ไม่น่าทำตัวอย่างนี้เลยจริง ลูกแคนก็ดัง แต่แม่งทำตัวโคตรพูดตรงๆขยะมากไอ้แบบเนี้ย <laughs> ผมเห็นแล้วว่าทำไมมันมันแปลกๆสุดท้ายมันก็เป็นจริงเหมือนที่ผมคิดนะเพราะเพื่อนๆก็คงเห็นไอ้สองเกมแรกนะครับที่เราฆ่าเขาได้ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาแต่พอเกมที่สองนะครับผมเห็นเขาเออ เหมือนจะส่งสติกเกอร์ใส่แว่นเหมือนสติกเกอร์ไม่พอใจอ่ะผมคิดไปแล้ว ไอ้พวกประเภทที่ส่งสติกเกอร์นี่มาถ้ามันไม่เกรียนไม่อะไรเรามันไม่ใช่หรอกอืมเจอมาเยอะครับอืม โอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมจะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยและกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินตัดต่อมันจะเสียเวลาอีกนะครับ ก็ยังไงสำหรับใครนะครับที่มาดูคลิปในช่อง YouTube ราชาขี้แอ็คแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับเพื่อ ไอ้ให้พวกนี้มันได้ดูคลิปมันเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณสำหรับ การดูคลิปจนจบคลิปนะครับ โอเคสวัสดีครับ